เพิ่มยอดขายใน TikTok Shop ด้วย 5 สื่อโซเชียลดัง ทำตามนี้ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตัว Infinity 88 นะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเอาสินค้าของเราใน TikTok Shop เนี่ยนะครับไปโปรโมทในแพลตฟอร์มอื่นนะครับ หลายๆคนเนี่ยไม่ได้ทำคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดใช่ไหมครับ ไม่ได้ยิง ad อันนี้เป็นวิธีฟรีอีกหนึ่งช่องทางที่เพื่อนๆสามารถทำได้ก็คือเราโหลดคลิปวิดีโอของเราเนี่ยนะครับไปโปรโมทในแพลตฟอร์มอื่นแพลตฟอร์มอื่นคืออะไรใน Facebook Facebook Reel ใน Facebook กลุ่มนะครับหรือว่าเอาไปโพสต์ใน Line ใน Line OA นะครับเอาไปโพสต์ในอะไรอ่ะใน Twitter ใน IG นะครับในอะไรอ่ะใน YouTube เห็นไหมครับมีสื่อโซเชียลที่เราแบบโพสต์ได้เนี่ยประมาณ 7 สื่อโซเชียลแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูคร่าวๆประมาณสัก3-4 ช่องทางแล้วกันนะครับแล้วที่เหลือเพื่อนๆอ่ะลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันว่าทำยังไงวิธีการอันดับแรกเลยคือพอเราเข้ามาในช่องของเราแล้วเราต้องการเอาสินค้าของเราตัวไหนไปโปรโมทสมมุติว่าผมต้องการเอาชุดนอนแล้วกันชุดนอนอันนี้นะครับไปโปรโมทผมก็กดจิ้มเข้าไปเลยแล้วก็นะครับพอกดจิ้มเข้ามาแล้วให้เราทำการโหลดนะครับนี่กดโหลดตรงนี้กดตรงนี้นะครับกด3จุดตรงนี้เพื่อคัดลอกลิงก์เพื่อคัดลอกลิงก์แล้วเอาลิงก์อันนี้นะครับไปโหลดในเว็บไซต์เพื่ออะไรเพื่อให้ไม่ติดลายน้ำของ TikTok อ่ะกดคัดลอกลิงก์กดคัดลอกลิงก์นี้นะครับแล้วเราก็เข้าไปที่Google Chrome ของเรานะครับอ่ะเนี่ยเข้าไปที่ Google Chrome ของเราที่เราโหลดไว้นะครับเพื่อนๆก็กดจิ้มเข้าไปเสร็จแล้วนะครับให้เราไปค้นหาเว็บไซต์นะครับให้เราพิมพ์เข้าไปเลยก็ได้นะครับว่าให้เราพิมพ์ว่าอะไรนะครับโหลด TikTok อ่ะโหลด TikTok เนี่ยผมใช้คำว่าโหลด TikTok เนาะผมพิมพ์คำว่าโหลด TikTok เห็นไหมครับแล้วผมก็ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ผมจะใช้ของเว็บนี้นะครับเพราะว่าใช้ประจำเป็นการลบเอาลายน้ำก็คือชื่อของ TikTok ออกนั่นเองผมก็กดจิ้มที่ชื่อนี้เลยนะครับเสร็จแล้วผมก็จะเอาลิงก์นะครับมาวางกดตรงนี้2ครั้งนะครับมันจะขึ้นคำว่าวางมาหรือกดแปะตรงนี้ก็ได้กดแปะเนี่ยปั๊บนะครับมันจะมีพอเรากดแปะปุ๊บมันจะมีคำว่าวางมาก็กดวางเนี่ยเห็นไหมวางมาปุ๊บกดวางเสร็จแล้วยังไงต่อพอเรากดวางแล้วนะครับให้เรากดตรงนี้เลยนะครับกดดาวน์โหลดก็กดโหลดไปแล้วก็รอนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยบางทีมันจะมีโฆษณาขึ้นมานะครับก็กดปิดไปเลยมันจะมีพวกโฆษณาขึ้นมาแล้วมันมีจะเป็นตัวกากบาทแล้วให้เราปิด X ที่มันเป็นตัว X ให้หมดแล้วก็ให้เรามาเลื่อนตรงนี้เห็นไหมครับลายน้ำเห็นไหมกดจิ้มเข้าไปครับเห็นไหมเนี่ยมีโฆษณาขึ้นมานะครับมีโฆษณาขึ้นมาบางอันก็เป็นโฆษณาให้เรากดปิดบางอันก็ไม่ให้เรากดปิดนะครับอันนี้ก็เราลองดูแล้วกันทีนี้ให้เราสังเกตตรงนี้มันจะมีคำนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับดาวน์โหลดนี่ให้เราคลิกตรงคำว่าดาวน์โหลดเลยนะครับพอเราคลิกตรงคำว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เรามาคลิกตรงคำว่าเปิดเห็นไหมครับเปิดเลยกดเปิดเข้าไป นะครับจิ้มเข้าไปแล้วให้เราเข้ามาเปิดตรงนี้นี่เห็นไหมกดเปิดนะครับแล้วก็ไปตรงไหนต่อนะครับแล้วเราก็มาดูคลิปวิดีโอที่เราโหลดเมื่อกี้นี่เลยก็คือคลิปอันนี้นั่นเองอ่ะเราลองจิ้มเข้าไปว่าใช่ไหมนะครับอ่ะจิ้มเข้าไปก่อนอ่ะโอเคใช่ให้เรามาจิ้มตรงนี้นะครับต่อเพื่อทำการโหลดนะครับ ก็จิ้มเข้าไปหนึ่งทีนะครับมันจะมีคำว่าอะไรครับมันจะมีคำว่าบันทึกเห็นไหมครับเพื่อนๆบันทึกวิดีโอกดเลยบันทึกวิดีโอนะครับโอเคเป็นอันว่าเสร็จสับแล้วทีนี้เดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูในแกลเลอรี่ของเราว่ามีไหมนะครับอ่ะโอเคนะครับแกลเลอรี่ของเรามาแล้วนี่ มีรูปคลิปวิดีโอของเราแล้วคราวนี้ต่อไปทำยังไงต่อวิธีต่อไปก็คือ อย่างผมจะเอาไปลงใน Facebook ใช่ไหมครับใน Facebook Reel หรือว่าหน้าโปรไฟล์เราแต่โดยส่วนใหญ่แล้วทุกคนจะลงใน Facebook Reel ใช่ไหมก็ไปที่ Facebook Reel ก่อนนะครับอ่ะโอเคพอเราเข้ามาที่หน้า Facebook ใช่ไหมครับมันจะมีคำว่า Facebook Reel เห็นไหมของเพื่อนๆมีเหมือนผมไหมถ้ามีให้เราคลิกที่ Facebook Reel แล้วก็มาเพิ่มวิดีโอตรงนี้อ่ะกดเพิ่มเข้าไปนะครับกดเพิ่มเข้าไป แล้วเราก็นี่กดเพิ่มเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมเขาก็จะมีให้เราปรับแต่งอะไรต่างๆนะครับเราสามารถที่จะใส่ข้อความได้นะครับ เราจะใส่ข้อความเข้าไปได้ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ เรียบร้อยทีนี้นะครับตรงนี้พอเรากดถัดไปแล้วเขาจะมีให้เราใส่ข้อมูลใช่ไหมครับเนี่ยใส่ข้อมูล เราก็สามารถที่จะใส่ข้อมูลได้คราวนี้ข้อมูลคืออะไรนะครับก็คือ เราต้องไปเอาข้อความของสินค้าที่เราจะขายมาแล้วนะครับพร้อมกับลิงก์นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมข้อความก่อน อ่ะผมจะเข้ามาในช่องของ TikTok นะครับแล้วก็จะมาแคปหน้าจอสินค้าที่เราต้องการเมื่อกี้ของผมมันเป็นชุด อันนี้ผมแคปหน้าจอนะครับเพื่อนๆเพื่ออะไรเพื่อจะเอาไอ้ตัวข้อความหนังสือเนี่ยถ้ามันเป็นตัวหนังสือยาวๆนะครับ เราจะเอาไป คัดลอกนะครับเอาไปคัดลอกนะครับเพื่อนๆเพราะว่าในนี้มันกดคัดลอกข้อความไม่ได้เห็นไหม เรากดคัดลอกข้อความไม่ได้เราจะไปคัดลอกข้อความที่ไหนก็เข้าไปที่ LINE นะครับ ให้เราเข้ามาที่ LINE นะครับ LINE ของใครก็ได้ของเพื่อนก็ได้นะครับแล้วเรามากดตรงรูปภาพนะครับ เราจะทำการแคปข้อความก่อนนะครับก็คือคัดข้อความก่อน เอาข้อความอันนี้ออกมานะครับเพื่อนๆปึ๊บนะครับเห็นไหม เราเพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์นะครับเสียเวลาถ้าข้อความของตรงนี้มันยาวแล้วเราไม่อยากพิมพ์เรามาทำวิธีนี้ได้เลยนะครับก็กดเสร็จนะกดเสร็จตรงนี้ไปนะครับเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีเป็นตัว A อยู่กดจิ้มเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะได้ข้อความมาแล้วก็กดคัดลอกข้อความทีนี้เราคัดลอกข้อความแล้วเอาข้อความอันนี้ไปไว้ที่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะโอเค ข้อความก็คือผมอ่ะก็จะเอาข้อความที่มันเป็นของเอามาวางไว้ในโน้ตในมือถือของเราในมือถือของเพื่อนๆเนี่ยทุกคนจะมีโน้ตใช่ไหมครับเป็นโน้ตเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหม อันเนี้ยที่เป็นโน้ตอะนะครับ เนี่ยนะครับถ้าไม่มีส่วนใหญ่ทุกคนมีนะครับก็เอามาวางโอเคไหมต่อไปเราเดี๋ยวเราไปคัดลอก ตัวลิงก์ก่อนนะครับลิงก์สินค้าเราสามารถคัดลอกลิงก์สินค้าตรงนี้มาวางได้เลยนะครับมาวางได้เลยเพื่อให้ลูกค้าซื้อนี่กดจิ้มเข้าไปที่ตรงนี้นะครับกดจิ้มเข้าไปนะครับแล้วเราก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับนี่ กดคัดลอกลิงก์นะครับก็กดคัดลอกลิงก์ นะครับแล้วเราก็เอาลิงก์ของเราเนี่ยนะครับมาวางไว้ที่โน้ตเหมือนเดิม มาวางไว้ที่โน้ตเหมือนเดิมแบบนี้แล้วเราก็สั่งซื้อนะครับเราทำข้อความแบบนี้รอไว้ได้เลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราจะเอาไปทำลงในแพลตฟอร์มอื่นเนี้ยเราก็เอาไปใส่ได้เลยใช่ไหมครับแล้วเราก็มาใส่เป็นพวกแฮชแท็กเอาไปสักนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นอย่างเช่นอันนี้คืออะไรอะนะครับ ที่นอนผ้าปูที่นอนใช่ไหมนะครับ เป็นผ้าปูที่นอนใช่ไหมถ้าเป็นผ้าปูที่นอนเดี๋ยวผมขอดูหัวชื่อก่อนแป๊บหนึ่งนะครับอย่างเงี้ยผมใช้เนี่ยคือผมใช้หลักการเดียวกันกับเมื่อกี้นะถ้าเราอยากได้ข้อมูลเพิ่มนะครับเราไปแคปมาวิธีการก็คือเหมือนเดิมเราไปแคปหน้าจออันนี้มาใช่ไหมครับเนี่ยแล้วผมก็เลื่อนมา ในรายการของสินค้า นะครับเนี่ยผมก็ไปแคปหน้าจอมาแล้วผมก็เข้าไปที่ในไลน์เหมือนเดิมเห็นไหมครับแล้วก็ทำหลักการเดียวกันนะครับหลักการเดียวกันก็ไป Copy มาเนี่ยเข้าไปที่ในไลน์นะครับเห็นไหมแล้วก็ไปทำเหมือนกับที่เราตัดเมื่อกี้นี่แหละนะครับแล้วก็มาลงแล้วก็แคปมาแล้วก็เอามาวางไว้ในโน้ตของเราเพื่ออะไรเพราะว่าบางแพลตฟอร์มเราสามารถใส่รายละเอียดได้ไง เราก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปใส่รายละเอียดนะครับทีนี้ในนี้มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเป็นผ้านวมผ้าปูใช่ไหมครับเราก็อาจจะใส่เป็น เราก็อาจจะใส่พวกแฮชแท็กอะครับมันต้องใส่แฮชแท็กเข้าไปด้วยก็จะดีนะครับ ผ้านวมใช่ไหมนะครับหรือว่า ใช้แฮชแท็กอะไรดีนะครับแฮชแท็กก็คือเป็นชุดอะไรเครื่องนอนเหรอนะครับเครื่องนอน อะไรเงี้ยหรือเป็นแบบประมาณเนี้ยคือต้องไปหาแฮชแท็กมานะครับแล้วก็มาใส่ไว้โอเคทีนี้ตรงนี้ผมยังไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มหรอกนะครับผมจะเอาแค่แฮชแท็กเนี่ยแล้วผมก็จะคัดลอกข้อความนี้นะครับ คัดลอกข้อความนี้ไปนี่เลยนะครับทีนี้เนี่ยนะครับเราก็คราวนี้เราอาจจะต้องมาเป็น เอาตามนี้ก่อนนะครับไม่ต้องใช้นี่ตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนๆไปลองปรับเอาแล้วกันเนาะนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็กลับมาที่ Reels เหมือนเดิมแล้วเราก็ข้อความมาวาง นะครับแต่ทีนี้ใน Reels เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า พอเราใส่ลิงก์ไปอะครับใน Reels ตรงนี้เราใส่ลิงก์ไปแล้วมันจะกดลิงก์ไม่ได้นะครับ เราจะต้องมาโพสต์ที่หลังนะครับเราจะต้องมาโพสต์ที่หลังอันนี้คือเดี๋ยวเราก่อนนะมันช้านะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคนะครับพอดีผมอัดจากในคอมนะครับมันจะบางทีในคอมกับในมือถือเน็ตมันเหมือนมันไม่ประสานกันนะครับมันก็เลยช้า บางทีมันก็เลยต้องรอมันแป๊บหนึ่งทีนี้ใน Reel เนี่ยนะครับตัวลิงก์เนี่ยเราคัดลอกมาวางแล้ว ใส่ตรงนี้เหมือนมันจะกดลิงก์ไม่ได้นะครับเราต้องมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งอ่ะเรากดเสร็จไปก่อนนะนี่ผมกดเสร็จไปแล้วนะครับอ่ะเสร็จแล้วให้เรากดแชร์ได้เลยนะครับแล้วก็รอเห็นไหมมันจะมีข้อความนะครับรออยู่ในแอปนะครับขณะที่โหลดคือต้องรอให้โหลดเสร็จนะถ้าเราออกไปเลยอ่ะแล้วมาไอ้นี่มันจะโหลดไม่เสร็จนะครับเพื่อนแล้วมันจะไม่สำเร็จ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำขั้นตอนต่อไปอ่ะเดี๋ยวรอมันก่อนนะครับอ่ะเสร็จแล้วเราสามารถกดดูคลิปได้เลยนะครับเพื่อนๆกดที่คลิปก็ได้เนี่ยกดที่คลิปเห็นไหมครับแล้วมันจะมีให้เราคอมเมนต์กับแชร์เพื่อนๆเห็นไหมจะมีให้เราคอมเมนต์กับแชร์อ่ะให้เรากดตรงนี้ตรงคอมเมนต์เนี่ยนะครับหรือตรงนี้มันเป็นข้อความเห็นไหมลองกดจิ้มดูเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ย เสร็จแล้วเราเอาข้อความของเราเมื่อกี้เนี่ยที่เราคัดลอกมานะครับเอามาวางไว้เหมือนเดิม เนี่ยแล้วเราลองกดโพสต์ไปนะครับเพื่อนๆลองกดโพสต์ไปนะ อันนี้คือผมกดวางเสร็จแล้วก็กดโพสต์ไปได้เลยนะครับแล้วก็รอให้มันโหลดนะครับอ่ะโอเคพอรอเสร็จแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆมันจะมีลิงก์ขึ้นมาให้เรา กดได้ตรงนี้มันจะไม่บางทีผมเคยโพสต์ไปแล้วมันกดลิงก์ไม่ได้นะครับเลยไม่แน่ใจว่าเขาไม่ให้กดลิงก์หรือเปล่าหรืออะไรก็เลยมาใช้วิธีโพสต์แบบนี้เอาก็คือโพสต์สินค้าข้างบนแล้วก็มากดลิงก์ข้างล่างอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยอันนี้คือการโพสต์ ในตัว Facebook Reel หรือว่าถ้าเรามีในเฟซเรามี Facebook ที่เป็น Facebook ในกลุ่มเราก็ไปโพสต์ในกลุ่มได้นะครับใน Facebook กลุ่มก็ได้ ก็ใช้หลักการเดียวกันหมด อีก ช่องทางหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวของ ใน LINE นะครับจะมี LINE ใน LINE พวก LINE OA อย่างเงี้ยที่เราใช้นะครับบางคนเนี่ยทำช่อง LINE OA ไว้ใช่ไหมครับแล้วเรามีช่อง LINE OA ของเราเรามีช่อง LINE OA ของเราอย่างเนี้ยเป็นช่อง LINE OA ของผมใช่ไหมครับเป็นช่อง LINE OA ของผมผมก็จะสามารถที่จะโพสต์ได้ใช่ไหมครับผมก็จะกดโพสต์แล้วก็คือเอาคลิปอันเดิมนั่นแหละที่เราทำเมื่อกี้แต่ว่าเราไปเลือกเอามานะครับแล้วเราก็เอามาโพสต์เลือกโพสต์ตรงนี้นะเสร็จแล้วมาเลือกวิดีโอตรงนี้นะครับแล้วเราก็เอาวิดีโอของเรานี่แหละที่เราโหลดมานี่แหละมาวางนะครับแล้วก็รอให้มันโหลดเสร็จนะครับอ่ะพอโหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาข้อความมาวางตรงนี้นี่เลยเห็นไหมครับเราก็จะได้ลิงก์อันนี้มานะครับเราจะได้ลิงก์อันนี้มาบางคนบอกว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสินค้าเนี่ยมันจะไปที่เรานะครับตอนนี้มันมีตัวโค้ดของเขาที่เขาจับเอาไว้ถ้าเรากลัวว่าเอ้ยลูกค้าจะเข้าไปจิ้มซื้อหรือเปล่าถ้าเราจะไม่ใช้ถ้าเรากลัวใช่ไหมครับเราจะใช้หลักการนี้ก็ได้ก็คือเราออกมา ในหน้าของคลิปวิดีโอของเราอะครับหน้าคลิปวิดีโอของเราก็คืออันไหนที่เป็นคลิปวิดีโอของเราอันนี้สมมติว่าเราใช้คลิปนี้เราก็ใช้ลิงก์มาคัดลอกลิงก์อันนี้นะครับแล้วก็ เอาไปวางแทนก็ได้นะครับเผื่อว่าหลายๆคนจะกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวลูกค้าไม่เข้าไปซื้อ ที่ของเราอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราก็เอามาวางแบบนี้ก็ได้นะครับคัดลอกไปนะครับแล้วเราก็คัดลอกไปปั๊บแล้วเราก็กดเสร็จแล้วเราก็ กดทำอะไรครับอันนี้คือผมวางไปแล้วเนาะ มันจะมีลิงก์ซ้ำเดี๋ยวผมคัดลอกใหม่ เพื่อนๆทำซ้ำๆนะครับพอเพื่อนๆทำซ้ำๆแล้วเดี๋ยวจะคล่องไปเองนะครับตอนนี้มันหลายๆคนบอกว่าทำไมคุณตุ๊กทำคล่องจัง คือทุกอย่างมันเกิดจากประสบการณ์ครับเพื่อนสั่งสมประสบการณ์แล้วก็ลงมือทำนะครับ ถ้าเราอยากขายของได้เราต้องหาสื่อเราต้องหาช่องทางทำแบบหลาย ๆ อย่างนะในหลาย ๆ ที่อ่ะเราอย่าแบบทำอยู่ในแบบเดียวทำเขาบอกให้เราไลฟ์สดเราก็ไลฟ์สดเขาบอกให้เราทำคลิปวิดีโอเราก็ทำแต่เราไม่เคยเอาสินค้าของเราเนี่ยไปโปรโมทในแพลตฟอร์มอื่นเลยหรือที่อื่นเลย เราอาจจะเสียเวลาทำอะไรหลาย ๆ อย่างนิดนึงแต่สังเกตไหมพอเราทำเอาไว้มันจะเป็นแม่แบบแล้วนะครับมันเป็นแม่แบบแล้วอ่ะอย่างอันนี้เนี่ย นะครับโอเค ทีนี้นะครับเพื่อนๆที่เราไปเซฟข้อความเอาไว้เมื่อกี้นะครับที่มันเป็นพวกข้อความนะที่เราเอาไว้ในโน้ตอะถ้าเกิดเราอยากจะมาใส่รายละเอียดเพิ่มอย่างเงี้ยเราจะ Copy ข้อความเมื่อกี้มาวางในที่เราทำเอาไว้ในโน้ตก็ได้นะแต่โดยส่วนใหญ่บางทีผมก็ไม่วางหรอกเพราะว่าเราใส่แคปชั่นประมาณนี้แหละแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยเขากดเข้าไปดูดีกว่าเขาจะได้อยากดูเนาะอันนี้เราก็คัด Copy ข้อความไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปโพสต์อีกที่หนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีตัวอย่างเราดูตัวอย่างได้นะอันนี้เสร็จแล้วผมกดเสร็จแล้วผมก็จะโพสต์เลยโอเคเสร็จแล้วนะครับบางทีมันจะค้างนะครับเพื่อนๆไม่เป็นไรอ่ะโอเคเห็นไหมครับได้แล้วอันนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็รอดูว่าจะมีคนคลิกเข้าไปซื้อไหมอะไรไหมคือ เราลงคลิปแค่ครั้งเดียวอันเดียวบางทีมันก็วัดผลไม่ได้นะครับเพื่อนๆเราต้องลงสม่ำเสมอลงต่อเนื่องเนาะโอเคต่อไปอีกที่หนึ่งที่ผมเอาไปลงก็คือผมเอาไปลงในช่อง YouTube ที่ผมทำเอาไว้นะครับวิธีการลงก็ไม่ยากไปเลยเดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่ะผมก็เข้ามาในช่อง YouTube ที่ผมทำเอาไว้นะครับช่องนี้เนาะแล้วผมก็จะมากดตรงบวกนะครับกดตรงบวกเลย แล้วเราก็เพิ่มสินค้าเข้าไปสินค้าเนี่ยเราจะกดจากคำว่าสร้าง Short หรือว่าอัปโหลดวิดีโอก็ได้นะครับมันก็จะขึ้นเหมือนกันอ่ะผมเลือกจากอัปโหลดวิดีโอแล้วผมก็ไปเอาวิดีโอที่ผมอัปโหลดเลือกมานี่แหละเอามาวางนะครับแล้วก็กดถัดไปนะครับกดถัดไปได้เลยนะครับปั๊บแล้วก็เขาจะมีให้เราใส่ตรงนี้จะเป็นหัวข้อนะครับเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้เป็นหัวข้อนะเป็นชื่อเรื่องนะครับเป็นชื่อเรื่องให้เรากดใส่ไปได้เลยแล้วก็เอาชื่อของเรานั่นแหละที่เราทำเมื่อกี้นะครับมาใส่แต่ว่าลิงก์หรือว่าอะไรตรงนี้มันจะใส่ไม่ได้นะครับเพื่อนๆเราก็ลบออกไปนะครับอ่ะนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับก็กดเสร็จนะครับแล้วก็ในระบบเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้เราอัปโหลด ใช่ไหมครับเราก็อัปโหลดขึ้นไปอ่ะกดอัปโหลดเลยนี่นะครับนี่นะกดอัปโหลดตรงนี้นะครับทีนี้เราก็ต้องรอนะครับเรามาคลิกดูตรงนี้ก็ได้หรือว่าดูตรงนี้นะคลิกตรงนี้ว่าเนี่ยคลังวิดีโอเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นวิดีโอที่เราโหลดลงไปมันกำลังทำการโหลดอยู่เห็นไหมครับนี่กำลังโหลดอยู่อ่ะเสร็จแล้วเราลองกดจิ้มเข้าไปนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมก็จะมีวิดีโอตรงนี้ขึ้นมาให้เรากดตรงขีดๆตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเข้าไปกดแก้ไขนี่นะกดแก้ไขเนี่ยนะครับนะกดแก้ไขอะไรเพราะว่าเราต้องเข้ามาใส่ข้อความเมื่อกี้เรายังไม่ได้ใส่ข้อความถูกต้องไหมครับเราต้องเข้ามากดใส่ข้อความก็กดเข้าไป แล้วเอาข้อความนะครับนี่ก็คือลิงก์นี่แหละมาวางนี่เห็นไหมนะครับเอาลิงก์ตรงนี้มาวางพอวางเสร็จนะครับเราก็กดนะครับย้อนกดย้อนออกไปนะครับ เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ทีนี้โทนวางเสร็จแล้วทุกอย่างมีอะไรอย่างอื่นที่เราต้องทำอีกไหมนะครับ คราวนี้ก็จะมาเป็นมีใส่แฮชแท็กตรงนี้เห็นไหมเขาจะมีให้เราใส่แฮชแท็กตรงนี้นะครับอย่างเช่นผ้านวมนะแล้วก็กด return หนึ่งทีนะครับใส่ผ้านวมนะแล้วก็กด return หนึ่งทีมันก็จะเป็นขึ้นผ้านวมมา ชุดนอนชุดเครื่องนอนผ้าปู ที่นอน น้องหมีอันนี้ทำให้ดูแบบละเอียดเลยนะอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับเพื่อนๆอ่ะส่งไปอันนี้เพื่อนๆก็ไปใส่เอาผ้าปูที่นอนนะครับ ชุดนอนใช่ไหม อะไรอ่ะต้องไปหาแล้วอ่ะนะประมาณนี้ก็ตรงนี้เป็น playlist เราถ้าเรามี list เป็น ถ้าเราทำเป็น list เกี่ยวกับเรื่องของของใช้เอาไว้เราก็ใส่ของใช้ เครื่องครัวอะไรเงี้ยถ้าเราทำ playlist แล้วแต่ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ต้องเลือกเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกไปนะครับกดบันทึกไป กดบันทึกไปนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับก็เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยถ้ามีลูกค้าของเราเขาเข้ามาซื้อสินค้ากับเราใช่ไหมครับถ้าเขาเข้ามาซื้อสินค้ากับเราเขาก็จะจิ้มจากลิงก์ที่อยู่เอาที่เราเอาวางไว้เมื่อกี้เนี่ยนะครับที่เราเอาวางไว้เมื่อกี้ อ่ะเห็นไหมตอนนี้ภาพที่มันเป็นภาพนี้มาแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะพอดีผมอัดในคอมมันจะช้านิดนึงครับพอดีผมพูดไปแล้วนะครับอันนี้ยังไม่ไปเลยนะครับอ่ะเนี่ยชุดผ้าปูมาแล้วเห็นไหมก็จะเห็นว่าเป็นผ้าปูนะครับถ้ามีลูกค้าเขาคลิกสั่งซื้อก็คือคลิกสั่งซื้อได้แบบนี้นะครับแล้วมันก็จะมีให้เราแบบไป ใส่ตรงคอมเมนต์ได้อีกนะครับเพื่อนๆอ่ะทีนี้เราจะไปใส่ข้อความตรงคอมเมนต์กันให้เราจิ้มตรงนี้นะจิ้มที่ข้อความนะครับเสร็จแล้วตรงนี้นะครับมันจะมีนี่เลยนี่เห็นไหมครับข้อความเป็นคอมเมนต์ตรงนี้ให้เรากดจิ้มเข้าไปครับแล้วเราก็ข้อความที่เราทำเมื่อกี้มาวางไว้แต่เราจะวางแค่นะครับลิงก์อย่างเดียวเลยนี่ตรงนี้เราจะวางแค่ลิงก์อย่างอื่นเราไม่ใส่เลยนะครับลบบอกให้หมดอันนี้ผมสอนละเอียดมากเลยนะครับละเอียดแบบเพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้ได้เลยนะใครเข้ามาดูนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เอาไปลงใน TikTok เนาะเพื่อนๆที่อยู่ใน TikTok อาจจะไม่ได้ดูนะครับเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook ก็อยู่ ในช่อง YouTube ก็จะได้ดูวิธีนี้เนาะนะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับเสร็จแล้วก็กดส่งไปอันนี้ผมกดส่งไปแล้วนะครับแล้วก็รออ่ะทีนี้พอขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับให้เราจิ้มตรงนี้ที่เป็นจุดๆเนี่ยนะครับจิ้มไปเลยนะครับพอเราจิ้มเสร็จแล้วมันจะมีคำว่าปักหมุดให้เรากดปักหมุดนะครับแล้วก็กดปักหมุดอ่ะโอเคทีนี้เวลามีคนมาคอมเมนต์นะครับเขาก็จะเห็น ไอ้ลิงก์อันเนี้ยก็จะอยู่ข้างบนตลอดเห็นไหมอันนี้เป็นเทคนิคที่เป็นเทคนิคเชิงลึกเลยนะครับอันนี้มาสอนให้แบบฟรีๆเลยนะครับยังไงก็เพื่อนๆลองใช้ดูแล้วกันแล้วก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 ด้วยนะครับโอเคไหมครับเพื่อนๆเนาะอ่ะอันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับอันนี้คือเรื่องของการเอาสินค้าที่เรามีอยู่ใน TikTok เนี่ยมาขายทีนี้เรามีสินค้าอะไรเราเอาไปลงขายได้เลยนะครับอันนี้คือช่องที่ผมทำขึ้นมาเพื่อขายนะครับเพื่อนๆช่องที่ผมใช้เรื่องของการเรียนรู้นะครับจะอยู่ที่ช่องนี้ นะครับอันนี้คือช่องเพื่อขายเนาะอีกช่องหนึ่งที่ผมใช้ก็คือจะเป็นช่องเพื่อการเรียนรู้ก็คือจะเป็นช่องนี้นะครับก็ฝากติดตามทั้ง2ช่องเลยนะครับช่อง D Shop กับช่อง I am Tuk นะครับหรือว่านายตุ๊ก Infinity 88 นะครับเพื่อนๆก็เข้ามาเรียนรู้เรื่องของ TikTok ได้ในนี้แล้วก็ผมก็จะมีไลฟ์สดด้วยนะครับเกี่ยวกับ TikTok ที่นี่นะโอเคยกตัวอย่างประมาณนี้แล้วกันส่วนสื่อโซเชียลอื่นๆเพื่อนๆลองใช้เทคนิคก็แล้วก็หลักการอันนี้ที่ผมทำเนี่ยให้เพื่อนๆดูเนี่ยลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับเอาไปโพสต์ได้ในทุกแพลตฟอร์มเลยในทุกสื่อเลยที่สามารถลงพวกคลิปวิดีโอได้อะไรได้แล้วเราก็วางลิงก์ลองวางดูว่า อันไหนห้ามไม่ให้วางลิงก์อันไหนให้วางลิงก์อะไรเงี้ยคือต้องดูนะครับเพราะว่า บางสินค้าบางตัวบางรายการเนี่ยเขาไม่ให้วางลิงก์พอเราเอาลิงก์ไปวางปุ๊บเขาจะบล็อกเราก็ไม่ไปวางเราก็ดูอันไหนที่เราทำตลาดได้เราก็ทำนะอ่ะโอเคนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับก่อนจบก็ฝากให้เพื่อนช่วยกันนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับช่องนายตุ๊ก Infinity 88แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนเอาไว้เมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆเพื่อได้ปรับใช้กับธุรกิจของเพื่อนๆได้นะครับ